เออ วันนี้มา มาดูโรงงาน
อ่า
ผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่าว่าอ่าอันนี้คืออะไรครับมาว่า
อันนี้ต้นแบบของตู้ยาพระราชทานของรัชกาลที่สิบ
อ
คือรัชกาลปัจจุบันืนะครับโดยออกแบบโดยท่านอาจารย์วิเชียรนะครับซึ่งเป็นผู้
ม อืม
ริเริ่มก่อการถ้าเป็นทางปฏิวัตินี่คือเราร่วมผู้ร่วมก่อการ
เออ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 
ก่อการของ
ครับ
โรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้
นี่นี่มัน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 สื่ออะไรฮะมัน
ครับ สื่อนี่ก็คือเป็นลักษณะหนึ่งโมเดลออกลักษณะของไทยนะครับไทยไทย
มันมีอะไร ครับ อ่านั่งนั่งลงไปเลยฮะจะได้เห็นเห็นทั้งภาพ
นะ ออกแบบไทยๆนะครับนี่จะเป็นลักษณะที่เป็นไทยแล้วก็จะมีไอตัวตัวคล้ายๆไอตัวข้างบนนี้
อืม
มาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าใครจะบริจาคให้วัด
อืม
โครงการนี้อยู่ ที่วัด ของไทยบ้านเนี่ยวัดธรรมดาก็ทั่วประเทศนะครับ
อืม อืม
สี่หมื่นกว่าวัดแต่ตอนนี้เริ่มได้ประมาณ สองสามหมื่นวัดแล้ว
อืมครับ
ยังขาดอีกนะฮะยังต้องการที่ผ่านมูลที่ วัดวชิราลงกรณ์ห้าสิบพรรษาวชิราลงกรณ์
อืมครับครับ
โดยรัชกาลที่สิบแล้วก็มี มูลที่ดูแลอยู่แล้วทุกคนสามารถบริจาคได้เลย
ครับ
บริจาคเข้าไปผ่านมูลที่แล้วก็จะได้
อืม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 
ตรงนี้แล้วก็มีสลักชื่อด้วยนะ
ครับ
ชื่อผู้บริจาคโดยใครนางสาวอะไรนางอะไร
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นที่มาครับ
โอ้ตรงตรงนี้มันต้องเก็บไว้นะเออต้องเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์
อ่าตรงนี้ตรงนี้ที่มา ครับ ครับเป็นผู้ที่ออกแบบผมถึงคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้เนี่ยคนคิดแบบนี้มันมีน้อยคนในประเทศไทย
อืม ครับ อ่า
นะถึงคิดมาร่วมกิจกรรมที่มันอาจจะคนอื่นบอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ อืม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 
มันยาก มันไม่มีใครทำคุณจะรู้ได้ไงมันไปถึงไหนเนี่ย
อืม
แต่พอพอเขาอ่านความคิดความอ่านเสร็จผมบอกเออเอาด้วย เพราะเขามีจุดเชื่อมกันก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกับ นายช่าง
อ่า
สมาน
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยต้องมีช่างแบบเนี้ย หายากมากเลยทั้งประเทศเนี่ยหาคนนี้มา พอได้เสร็จบอกเออถ้างั้นได้ผมยินดีที่จะร่วมทำงานแล้วก็ประสานมันมันเลยออกมาเป็น
อ่า อ่าช่วย
โมเดลและความเนียบแบบนี้
มันมีอะไรบ้างอ่ะช่วยช่วยดูอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเตียงครับเป็นเตียง king king หรือ
โอ้อันนี้เตียง
queen size นะครับเป็นเตียงขนาดใหญ่แต่เป็นรูปที่แตกต่างออกไปก็คือเป็น
อ่า อื
รูปเรือ
มครับ
เรือนะครับมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยบางคนถามมันเวลานั้นมันไม่โยกเยกโยกเยกแล้วเนี่ยทุกคนที่มาจะถามแบบนี้แม้กระทั่ง
ครับ เออ อืม
เสี่ยคิมที่เป็นเจ้าของโกดังเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
ครับ อืมอืมอืม
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
อืม
คือเราไม่อยากให้เตียงธรรมดามันก็พื้นๆสี่เหลี่ยมธรรมดาใครก็ทำได้
ครับ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเตียงแบบนี้มันจะยังไงนะครับแล้วก็มีออกแบบที่เป็น
ครับ อืม
ไม้สักเป็นไม้อัดสักนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เราจะมี มีที่ตั้งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยลอยๆอย่างเงี้ยแล้วก็เรานึกถึงแบบฟันนี่ฟันนี่สนุกนะเวลาโยกล่ะทำไงมันผู้ชายไม่ตีลังตีลังกาเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถจินตนาการได้
อืม ครับ เออเออ เออ ครับครับเอออันนี้เป็นไอเดีย
แต่จริงๆมันก็คือเป็น เป็นลักษณะเฉพาะนะครับที่
โค้งรูปโค้งสวยงามมาก
ที่นำเสนอครับ
เนี่ยฮะเป็นโค้งครึ่งวงกลม
อ่าเป็นเป็น
เออ อืม
เสี้ยวจันทร์เป็นเตียงรูปเสี้ยวจันทร์
ครับ ครับ
วงเดือน
อืมแล้วแล้วแล้วอย่างอื่นนะตัวอื่น
อันนี้ก็จะมีลักษณะอันนี้
ก็จะเป็นอีกแบบ
Single bed
เออ
อีกเป็นขนาดหนึ่งสำหรับกระทัดรัดสำหรับเด็กนะครับ
ครับ อืม
ก็ ย่อลงมาหน่อยนี่ก็จะเป็น
เฟอร์นิเจอร์
ที่วางทีวีที่เป็นรูปลักษณ์ที่เป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใคร
ครับ อืมอืมอืม
นะครับเป็น ลักษณะเฉพาะของคนที่ชอบ
อืม
สไตล์ modern
ครับ
มันเหมือนยังมีความแฝงเป็นไม้เป็นไทยนะนี่นี่จากชัดเจนยิ่งขึ้นนี้ยังเป็นลายไม้
อืม อันนี้
ซึ่งสีจะไม่จะไม่เปลี่ยน
พวกพวกนี้พวกนี้นี่คือเสร็จหรือยัง
อันนี้ยังเสร็จเสร็จในขั้นตอนที่จะที่จะสามารถยังไม่ถึงจำหน่ายได้จะต้องมี
มัน
finishing อีกรอบหนึ่ง
อ๋อถือว่ายังไม่
นะ
complete ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยัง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 
ครับ
เราต้องกริบกว่านี้อีกแต่นี่เป็น
อ๋อและเอ่อ อันนี้ก็เป็นเป็นดีไซน์ที่ดีไซน์เองไม่
เหมือนกัน เป็นดีไซน์เองฮะเป็นดีไซน์
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไป เอาแบบ
อืมอืมไม่ไม่ไม่
ตรงไหนมา อ๋อแล้วแล้วนี่ฮะ
อันนี้เหมือนกันเก้าอี้นี่อันนี้อันนี้อาจจะไม่ไม่ นี่คือสิ่งที่พยายามพยายามทำจากอันแรกสองสามสี่ห้าจะไม่เหมือนกันเราพยายามออกแบบ
อืม ครับ อ๋อ
ดูว่าถ้าใช้ไม้แบบนี้โดยไม่ใช้อย่างอื่นมาปะปนเลยมันจะเป็นไงแล้วออกแบบแล้วก็ฝึกแล้วก็ทำไปด้วยว่าวัสดุอะไรที่ยกแล้วมันไม่หนัก
อืม อืม ครับ เออ
เบาลงเบาลงอย่างนี้เป็นต้นจนได้
เออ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 ครับ
น่าจะเป็น solution ตัวสุดท้าย
อืมอืมอืม
เนี่ยออกมา เบาแล้วก็มี ที่พักนั่งด้วยเพราะถ้านั่งเสร็จมันจะมีตัวนี้
อืมอืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคือเป็นความพยายามที่จะออกแบบ
อืม ครับ อืม
โดย โดยจากจินตนาการ
ครับ
จากความเป็นไปได้แล้วก็ให้เป็นไปได้
อืมอืม ครับ
นะนี่ก็เป็นที่นั่ง
อืม
แบบบ้านๆแต่ดู
ครับ
สมบุกสมบัน
ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนไม้
อันนี้เป็นที่นั่งใช่ไหมนี่
ให้ความรู้สึก นะครับ
อันนี้ที่นั่ง
อันนี้เป็นโต๊ะวาง
รับ
จิบกาแฟกาแฟ
โต๊ะรับแขก
อ่าโต๊ะรับแขก
แล้วแล้วนี่คือ
อันนี้ stool เป็น stool เป็นม้านั่ง
เป็นม้านั่งแล้วก็มีมีมีเบาะใช่ไหม
อ่าเป็นม้านั่ง มีเบาะมีเบาะข้างบน
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปในออฟฟิศก็จะเห็นเบาะเบาะเบาะ
โอเค
ครับ
อันนี้เป็นเป็นโรงงานที่เพิ่งก่อตั้งนะครับ
ใช่ครับใช่
ทำทำให้ผมนึกถึง สตีฟจ็อบส์ไป ไปอาศัยโรงโรงรถ
ลงรถเลย
เออนี่เป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลย
อันนี้จะเป็นมินิบาร์ของลูกค้าที่สั่งแล้วนะครับมินิบาร์ของลูกค้าที่สั่ง
ครับ อืม ครับครับ
เราทำไม้อัด สักอย่างดีแล้วดูเหมือนเป็นบ้านๆมากถ้ามาต่อกันประกบกันเนี่ยจะอลังการมาก
ครับ อืม ครับ
จะมีที่แขวนไวน์นะครับจะก็ลงไอ้นี่อันนี้ที่ที่เก็บไวน์
อืม ครับ
ขวดไวน์อ่ะ
ครับ อืม
ปักปักนะครับอันนี้ดูดูดูนี่คือความคิดความคิดเก๋
ครับ
ครับนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน
อืม ครับ
เน้นเรื่องไม้
อันนี้เป็นชิ้นส่วนใช่ไหมไม่ไม่ยังไม่ไม่ใช่แบบอ๋อ
อ่ายังยังไม่ประกอบ
ครับ
เพราะว่า ถ้าประกอบกันเนี่ยมันจะอลังการแล้วก็ต้องขนย้ายต้องอะไร
อืม อืมครับ อันนี้คือคือ
เป็นวัสดุ
วัสวัสดุ
อ่าที่เก็บ อันนี้เป็นม้านั่งเอาไว้ประชุมข้างในจะมี
เป็นไม้นะ ครับ
meeting room
ครับ คือตอนนี้คือทำโมเดล
อ่าเป็นโมเดลทั้งหมดเป็นโมเดลหมด
เป็นต้นแบบ ครับ อืม อันนี้ก็เป็น
อันนี้นี่นี่ตัวตัวข้างล่างที่เป็นเนี่ยเนี่ยจะเห็นเป็นลายไม้สวยนะครับดูแล้วมีเหมือนราคานี่แบบนี่เลย
ครับ ครับ อืม
วาง ขวดวงขวดไวน์แล้วก็ตัวนี้มันมันจะไปประกอบกันมันจะไปประกอบกัน
อ่า ผม ลองลองลองไล่ไหมเนี่ยผมจะทำเป็นภาพนิ่งด้วยนะแล้วท่านท่านลงอ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เป็น อ่าเป็นบาร์
อันนี้เป็นบาร์น้ำอ้าว
อ่าเป็นบาร์นะครับ
ตรงตรงนี้คือ
ตรงนี้เป็น
เป็น เป็น เขาเรียกว่า
bed single bedroom เป็นเตียงเดี่ยวเป็นเตียงเดี่ยวขนาดเล็ก
เตียงเตียงเดี่ยว เตียงเดี่ยวสำหรับ
เดียว
อ่าหรือจะเป็นห้องพัก
ห้องพัก
โรงแรม
โรงโรงแรมได้
อ่าครับแล้ว
แล้วก็บริการด้วย
แล้วนี่ห้องเตียงคู่
อ่าเตียงคู่
อันนี้เตียง
อันนี้เป็นเตียงเดี่ยวอันนี้เป็นเตียงเดี่ยว
อ๋ออันนี้เตียง
อันนี้เตียงเดี่ยว
เตียงคู่ไหมเตียงเดี่ยว
อันนี้เตียงคู่
ฮะ
นี่เตียงคู่
เอาเตียงคู่ยังไง
เตียงคู่คือ
อ๋อสองสองอัน
ห้อง สองอัน หรืออาจจะเป็นเตียงเท่าไหร่นี่ตรงนี้
เตียง เตียงคู่เตียงคู่
ออกแบบให้มีช่อง ให้มีช่อง
เอ่อเตียงคู่ออกแบบให้มีช่องนะ
นี้ก็มีช่องหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็น
เขาเรียกว่า
ที่วางชั้น แล้วก็ออกแบบดีไซน์กิ๊บเก๋ ดูแล้วไม่ไม่ไม่น่าเบื่อ
อืม อันนี้ก็คือเหมือนกันใช่ไหม
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของที่วางทีวีแต่มันมีชั้นมีนี่มีนี่ด้วย ที่วางข้างใน
แล้ว แล้วเราเราเริ่มเริ่มทำแคตตาล็อกหรือยัง
ทำแล้วครับทำแล้วตอนนี้แคตตาล็อก สินค้าที่มีในแคตตาล็อกเนี่ยมันมีเป็นเกือบร้อยชนิด แต่เราเริ่มจากตรงนี้ในทุกทุกอย่างที่ที่แคตตาล็อกอะ
ไม่ไม่แคตตาล็อกเนี่ยเป็นแค่เป็นออกแบบใช่ไหมเป็นกราฟิกใช่ไหม
ออกแบบ ครับออกแบบแล้วก็เป็น
อ๋อ
เป็นสมุดเป็นเล่มท่าน เล่มเป็นสีนะเป็นสี
ครับอืม ครับ อ่าอันนี้นี่อันนี้ก็คือ อันนี้เป็น ชุดรับแขก ชุดรับแขก อ๋อขอบคุณครับอันนี้ผมผมได้กินน้ำนะครับเนี่ย
เอาน้ำเปล่ากันนะ
อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้เป็นโมเดลออกแบบสวยมาก เดี๋ยวอันนี้เป็น เป็น ออกแบบสวยงาม ครับ
อ่ะ
เราไปดูในห้องนะฮะวันนี้ก็ออกออกแบบตกแต่งห้องทำงาน
ข้างใน อ่ะ
นี่
ใช้ได้ปะ
โอ้ สุดยอด
นี่ที่นั่งผม
อืม
ผมจะนั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ผม
เกรด
นะ
อืม
ขอบคุณครับ
นี่ decorate ภายในนะฮะอันนี้ ดูดูวิธีการออกแบบเก้าอี้นะครับ
อืม
มันก็จะ กิ๊บเก๋ไม่เหมือนใคร มันมีเบาะ
เป็นแบบเฉพาะ
เป็นแบบเฉพาะ
ครับ
แล้วก็ดูชั้นวางของ
มี ช่องต่าง จะวางอะไร
อ่าฮะวางทีวีวาง
ทุกจุดอืมใช่ตรงนี้ก็มีช่องแต่นู่นนี่นั่นได้
คอมพิวเตอร์ ครับ อ่า
สมัยเราประถมธรรมดา อาจจะเป็นนักออกแบบ
ท่าน ท่านท่านใดที่ คิดว่าจะไปก๊อปปี้เราจดลิขสิทธิ์ไว้หมดเลยฮะรูปรูปแบบนี้นะครับอันนี้อันนี้ภาพเรามีลิขสิทธิ์ของของของแบบไว้ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าลอกเลียนแบบเรา
ใช้ได้จริงนะเนี่ย
ครับ
อันนี้มุมจะเป็นมุมที่มานั่งคุยกัน
ลอง เอ่ออันนี้ ในมุมมุมนี้เป็นเป็นมุม ที่จริงรวมทั้ง ใช้เป็นแบบเพื่อให้ลูกค้าได้ได้ อืม นี่
นี่ก็ได้ประมาณหกคนนั่ง นี่ก็ทีวี
อืม ครับ
ตัวแรกมันอาจจะยังไม่ลงล็อกลงตัวแต่ว่า
อืม
เป็นตัวแรกที่ ตัวแรกที่ทำ
ครับดูนี่สวยงามมากตกแต่งเป็น ลาย ครับ
อันนี้ผลงานปตท สั่งกับเรา
อ๋อ ครับ
เป็นตู้หนังสือที่เขาจะไปบริจาค
อืม
โรงเรียน ตอนนี้ก็ออกมาเป็นโมเดลก่อนแล้ว
ครับอืมอืมอืม
แต่ส่วนรายละเอียดนี่จะคุยกับทางปตทอีกรอบนึง
ครับ อืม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 ครับ สุดยอด สุดยอดมากแล้วก็ อ้าวท่านลองนั่งเล่าให้ฟังนี่มันยังไง มันยังไงมายังไงเนี่ย จุดเริ่มต้นเราไปนั่งคุยกันตรงไหนตรงไหน
จุดเริ่มต้นผมเหมือนแกบนเวทีในมหาวิทยาลัยกันแล้วผมเชิญแกออกไปไปกิน
อ่า อ่า
ร้านไก่ย่าง <laughs> ไม่ใช่
ไอ้ไอ้นี่หมายหมายถึงว่าแต่ก่อนไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร
มันมันเป็นวุ้นใช่ไหมเป็น
เป็นวุ้นเป็นอากาศแล้วก็เป็นโกดังของมันก็อยู่อย่างเงี้ย
มัน ไม่ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงสิ่งที่กำลังคุยกันก็คือมันเป็นเรื่อง แค่ไอเดียเสร็จแล้ว
ไอเดียที่ผมรู้ว่าแกทำเรื่องตู้ยาพระราชทาน
อ่าตู้ยามที่ที่เราไปดูเมื่อกี้นี่อ่าเหรออ่าครับแล้วยังไงต่อ
พระราชทาน ครับ ก็เลยเห็นว่าอ้าวไอ้คนคนนี้ไม่ธรรมดา
อืม
ผมเห็นอาจารย์มาเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ย
อืม
ผมดูแล้วคนนี้นี่ ต้องหาทางไปกินข้าวเย็นด้วยกันไปกินข้าวแลง
อืมอืม ครับ
ไปกินไก่ย่างกินส้มตำ
เออ
อ่าก็ได้คุยพอได้คุยเสร็จมันก็เริ่มเริ่มเห็นกันว่าเฮ้ย อาจารย์ผม ทำด้านออกแบบ landscape อยู่นะ
อืม
ภูมิทัศน์ผมสอนภูมิทัศน์ใช่ไหมแล้วก็แกทำเรื่องการบริหารจัดการน้ำในมหาวิทยาลัยเนี่ยแกก็เขียนออกแบบอย่างเงี้ยท่านผมก็ไปดูที่ทำงานแกเออแกเป็นคน
อืม
เขียนได้เออสวยมากเลยจากมหาลัยตรงเนี้ยมันมีน้ำต้นไม้ต้นไผ่ต้นอะไรอยู่ตรงไหนออกมาสวยมากผมบอกดังนั้น ทีนี้แกก็บอกว่าเอ๊ะผมอยากทำหาเรื่องทำเฟอร์นิเจอร์นะเพราะว่าผมมาเป็นอาจารย์เนี่ย ก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าปกติผมอยู่ที่นั่นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของของบริษัทแลนด์สเคปอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
มันก็อยู่ลาดพร้าวแล้วก็ไปวิ่งไปวิ่งมา มันก็ไม่มี เหมือนไม่มีที่เล่นตรงเนี้ยแล้วก็ให้ให้ทีมงานแกก็ดูไปใช่ไหมพอมาเสร็จเฮ้ยหาอะไรทำแถวๆนี้ดีไหมเอาทำอะไรอ่ะท่าน
อืม
พาผมไปดู ไอ้ที่โกดังสิว่ามันมีโกดังที่ไหนตรงไหนมันว่างเอ้าผมก็อยู่ตรงแถวๆนี้ไงก็ลองมาดูว่าไงพอแกมาดู
อืม อืม
แกดูที่อื่นด้วยนะโกดังนี่หลายที่เลยบอก
ครับครับ
ตรงนั้นก็แพงตรงนี้ก็แคบมันอยู่ไกลอึดอัดเข้าซอยยากลำบาก
อืม
สรุปว่าไงอ่ะถ้างั้นผมก็พอรู้จักเจ้าของใช่ไหม
อืม
เพราะผมเนี่ยชอบ